เร็วๆไปออกมา
กระเป๋า
สวัสดีค่ะพี่น้องป้าปายเอ้า
โม
ว่า โอ๊ยแค่เสียวโคมไฟดีมากอีหยัง
เอา เดี๋ยวกูติดตั้งให้
มึงลองเสียวเอากูสิใส่แก๊สอยู่แหม บ่ต้องมาดอกมันได้อยู่มันได้อยู่เดี๋ยวเขาต้องไปไปงานไปกินกันเลยดอก ตั้งว่ากันไปทางนอกเลยเรามีบ่บองหนีเราเราหนีก็สั่น โอ้ บ่พร้อมหายยังมา
ไป เอา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะเอ่อบ่อยากลงคลิปนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้กะมื้ออื่นต้องลงคลิปเนาะมื้อนี้ขออนุญาตพี่น้องสุขุทุกคนนะคะ เอาบัดนี้จังใหม่ห้องบัดนี้ โอ๊ยเออก็ได้อยู่นะ กูต้องใส่แก๊สอะไรบัดนี้ มึงอาจจะ หรือว่าจะเป่าใส่
จะมาเอาใส่
บอกมึงเอาแน่มาตั้งเทิร์นขึ้นอีกก็ได้ดิ น้องเติ้ลอันเอาตีนไก่ไปล่างให้แม่นะจ้าแม่สิทำการหมักไก่พี่น้องมื้อนี้แล้วกินลายแห้งกับขอตอนรับพี่น้องนะคะพี่มินมื้อนี้เป็นกระเทยร่วมตัวนะคะ
กินข้าวมา นะคะเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมาที่ตลาด
มืดบอหรือว่าได้อยู่
นี่แบบว่าพอไปช้อปปิ้งที่ตลาดแบบนี้แล้วแล้วแล้วได้เห็นไอ้นี่เลยนะแบบว่าไข่มดแดงแบบว่า
แมนเพราะฉะนั้นเขากสิ
เป็นกองกอง
มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูต้มตีนไก่เปื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็จะเป็นอ่า
ไส้บัวนี่คืออย่างนี้
อ่า ใส่บัวกับมากินกับตะบักฮุงเนาะพี่น้องเนาะอืมใส่บัวบานเฮากับสิมากินกับตะบักฮุงตอนนี้อยู่ทางบ้านพระธาตุขามแก้นนะคะ
นี่เคยเห็นแบบว่าพี่สุดดิวกินเนี่ยตำไหลบัวเคยเห็นไหม
ตำไหลบัว
กิน
เออตำไหลบัว
อันเติ้ลเอาน้ำเอาล่างตีนไก่ให้แม่นะจ้า
แล้วก็ใส่กุ้งด้วย
เออ
เขาเหลืออย่างท่านในเฮ็ดเนี่ยโอนเอาปวกมาเขาสิเอามึงด่างไฟแต่แม่เขาสิเผาด้วยนี่
ดังเดี๋ยวน้องกูกำลังดังอยู่
อันพี่น้องมื้อนี้เผาปูเผากุ้งสินอหลายอย่างหลายแนวพี่มิน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนน้องโม
อยู่ที่บ้านคุณอ้นนะคะ
อ่าบ้านน้องอ้นนะคะ
บ้านมาดามอ้นนะคะ
นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน เออ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เทยร่วมตัวอยู่ขอนแก่นนะคะพี่น้องคะนี่คือแตงโมเหลืองนะคะกินดีอยู่ดีพี่น้องเอ้ยใหญ่อุทยา
ขอนแก่นเริ่มหนักแล้วเพราะว่ากระเทยเดินสายก็เริ่มมาอยู่นี่หมดแล้ว
เรื่อง เรื่อง แมนกับพี่น้องหนีมากกรุงเทพมันห่อนก็ต้องมาอยู่พี่ล่ะน้ำมันนอกบ้านหน้า
นี่นะคะวันนี้ตีนพร้อมค่ะ
โอ้เราไปทิ้งมันไปติดตามน้ำจิ้ม เอาคือซักเพลงแท้เอาเขาสิตำน้ำจิ้ม
มานี่ดิ
เอาน้องกำลังหนักโอนน้องสาวมาตั้งใส่แล้วนั่น
อันนี้แฟนอ้วนมันยังจำมึงได้อยู่ไหมยังมาพี่โม่สวยขึ้น
อ๋อ ขอบคุณหลายค่ะ เอาเอาพริกมาตั้งให้แม่เลยโซ่ก้น
โบได้เลย
ลองมึงล่างผักล่างอย่างไปเลยเลี่ยงไปเลยเอา ล่างหมอมาแล้วก็เอา
อ่อนไป
พี่น้องเมื่อเจ้าเฮ็ดอย่างอยู่เนี่ยเมื่อแรกสิต้องเฮ็ดกับข้าวให้ผัวนะคะตามที่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นมุเจ้าอย่าดัดลีด ใส่บอกพริกมึงที่ใส่โอน หนู อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงนะคะเหมือนแรกก็จะเป็นการลวกเอาต้มเอาเด้อล้างเอาเด้อ
อันนี้ต้องอันนี้ไม่ต้องล้าง
บอพ่อได้หนิว่า
อันนี้ไม่ต้องล้าง อย่างบ่พ่อ
คือรถ
กุ้งพ่อบอกกุ้งแช่น้ำปลาเห็ดพ่ออยู่พ่อกินเขาว่า
อย่าไปจับมันห่อนเด้
เอาสากให้แม่ต่ำ
เดี๋ยวหาไป
ใส่ต้นของคุณใส่ อันข้าวหนึ่งแล้วพี่น้องคอยหาอันบักพีกก่อนเออ เพลงเข้ากันอยู่ยังมาแม่งป่อชนที่ชาเนาะ บักพีกมาในโอน ต้องมึงอย่างมึงเผาเป็นโยนบอเผาแบบเข้าลวกๆ เพลงสีดังไปบออันนี้เป็นกุ้งนะพี่น้องกุ้งเป็นโตแบบนี้แล้วเขาก็ติดต้มกุ้งแช่น้ำปงน้ำปลาก็สิ โลละสองร้อย ได้หลาย พี่มีเราพริกกับกระเทียมให้น้องตำน้ำจิ้ม
พริกกับกระเทียม แล้วแต่ให้น้องพีน
พริกอยู่ในครัวพริกอยู่นี่
จะบอกว่าอาหารที่นี่ถูกมาก
ห้าบาทไหม
เออห้าบาทสิบบาท
คอยสิตำบักฮุงอยู่แล้วมื่อนี่แต่ว่าเขาสิเน้นบัวแม่พี่น้อง
เราก็กรุงเทพ
คอยน้ำหามาได้จังไหนนี่บัวนี่เขาเฮ็ดมานี่เป็น
ราคาอะไรราคา
สิบบาท
เอออีดอกถูกมาก
เออ มื่อนี้เฮ็ดตำบักทั่วติเฮ็ดแต่สุแน่พี่น้อง
ใส่ในตู้เย็นน่ะกินแหม่
เติ้ลกินไหม
อย่างก่อน
เอาพริก
มึงสืบพริกบักนาวมีบ่
บักนาว
มึงตำรสชาติไดโอน มึงเอากระเทียมมา
นี่
พี่น้องมื่อนี้คอยอยาก คอยอยากนัดพ่อมุเจ้าแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินกันสิเนาะ
นี่ก็พริกนะ
เอาพี่มินมา เอาไปใส่ต้มตีนไก่ด้วยนะพี่น้องเมนูเขาหลายแห้งมื่อนี่คอยเฮ็ดเนาะแต่ว่าคอยกินได้บ่หลายดอกเพราะว่าคอยเป็นคนแบบบ่อ้วน เป็นเมนูบ่อ้วน
พี่นุ่นอะไร
เฮ็ดเป็นซุแนว
เอาพี่นุ่นเพื่อใครนะ
ฮะ
พี่นุ่นเพื่อใครนะ
เดี๋ยวตบ
เป็น
น้ำตาลอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นเมนูเดือดเดือดอ่ะ
ข้าวที่ตำน้ำพริกก่อนนะพี่น้องน้ำน้ำน้ำจิ้มมันพวกกุ้งพวกปูย่างสิเนาะ
โม่บักนาว
มึงเตรียมโค้งไปเดี๋ยวบัตรรุ่นน่ะนะ สิได้มาดูดูตอนแรกกับพ่อบอกนะจะได้ซื้อพริกปั้นมาจากตลาดนะคะพี่น้อง โมต้องไปนอนแรง <laughs> ขนมสลอให้สวัสดีใดนะคะสวัสดีเอ่อเกลอหลายๆคนนะคะสากกระเบือแม่ยุสัง
สักกระเบือ
กระเทียมไม่บอเยง
เดี๋ยวออกไปซื้อ
สักกระเบือสักกระเบืออยู่ไหนล่ะ
ก็ให้กับว่าไปซื้อมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อโคกซื้ออย่างมาพร้อม พี่น้องเอ้ยกระเทยอยู่น้ำกันหลายๆมันมวนเนาะเพราะฉะนั้นมูเจ้าอย่าผิดกันเด้อมูเท่าต้อง ตุ่มโฮมกัน
สักกระเบืออยู่ไหน
แม่สวัสดีค่ะแม่กี่อ้อนคิดถึงลูกทุกคนมาสั่น
แม่กิงกี่สวัสดีค่ะ สักกระเบืออยู่ไหนอะ
น้ำยาเล่าเห็นว่าท่านเขาซื้อมาหลายถุงแล้วเขามากุนเอาอีกเทียนึง
อ๋อนี่ไง
มึงกดเพลงอ่ะเดี๋ยวกูจะไปซื้อ
อ่ะอ่ะ
สักกระเบือ
ได้ค่ะ แม่ครัวหัวไข่เนาะพี่น้อง เอาแม่ครัวหัวไข่อีกรอบนึง
แม่ครัว
ต้นล่างไปตีนไก่ห่อน้ำใส่หมอมาเลยเด้อ
ดูดิ
กุ้งแช่น้ำปงน้ำปลาก็กับพร้อมพี่น้องคอยเฮ็ดเป็นเมอร์สุยางเพราะฉะนั้น ขึ้นเอาสาวว่าเพื่อนวันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะจัดเต็มให้พี่น้องปองฝ่ายบ่ได้ลงคลิปบ่เป็นหยังค่ะเออต่ำหีเอา พริกใส่เยอะไหมพี่มินนะ น้ำต่ำน้มตรงซันนิดนึงนะคะมืดบอพี่น้องแต่ว่าบาดมันบ่มีโคมไฟ คอยกันเริ่มบอกพอไฟหมดนี่มันมันหลอดมันช็อต ต่ำลีลานี่นี่
อ่ะดูด้วยดูกุ้งของเราวันนี้ด้วยดูกุ้ง
มันจะเป็นเมนูแบบว่า เผากุ้งเผาอย่างกินผสมผสานอีหานอีสานไปน้ำพี่น้องตำบักฮงลงมาแบบนี้อ๋อ
อันนี้กุ้งเผา
สมมติเจ้ากับสิเงาตอกซอกอยู่ไหนล่ะบ่มีมูเนาะ
ทำไมน้องสั่นจังเลย
บ่พริกตำลายบ่ดิพี่มิ้น
ฮะ
พริกตำเยอะไหม พี่น้องมุ้เจ้ากินข้าวแรงไป เออเพราะฉะนั้นกระเทยก็ต้องร่วมตัวกันนะคะแม่ครัวงามก็ จ้าไม่กี่ต้องมาสักวันนะคะบ้านอ้นแม่ยังไม่ขึ้นบ้านใหม่เลย สวัสดีก๊อตจินะคะสวัสดีเอ่อหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เป็นเวลาที่เขาต้องเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะส่วนผู้ชายก็ไปฟิตนงฟิตเนสนะคะกระเทยกระเทยกับข้าวถ่ายอยู่บ้านสิเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นำกันแบบนี้ คอยต่ำนิดนึงเด้อพี่น้อง มันบ่แหลกนะครับต่ำแห้งๆต่ำแจ้ว
ก็เรื่องผมไปแต่ของ
เดี๋ยวค่อยรอกระเทียมมาตำแล้วก็ปรุงใส่มะนาวใส่น้ำปลานะคะ
เดี๋ยวเขาให้ดูอะไร
มีเขืองบอกเขืองมาสี่ห้าหนึ่งเมนูต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเขากระสิบ ต้มน้ำมอดหม้อเดือดๆแล้วก็สิเอาตีนไก่ตีนอย่างลงเป็นต้มตีนไก่ไปเปื่อยไหมพี่น้องเปรี้ยวๆเฮ็ดเปรี้ยวๆใส่มะขามเปลือกสิเนาะ โยนมาอะไรมามีมะขามเปลือกอีปอก เขืองอยู่ใส่ เดี๋ยวได้ไปควันจากข้าวนะคะขอโทษมือนี้บอกค่อยมีแสงนะพี่น้องเนาะมาข้างหน้าเขาสิเตรียมมา ใส่ตะไคร้แต่อย่างนะพี่น้อง กระนมเด้งนะพี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าอาบน้ำพอดีมันเป็นอบเอานะพี่น้องเดี๋ยวฝนกระตกไปแล้วก็สินอนนำกันกับผัว ต้นทำอะไรคะ
เดี๋ยว
อ๋อ อยากต้มอันนี้แม่ต้มน้ำแม่มันเฮ็ดจังไหนล่ะนี่
อันไหนมันไม่มอง
มีหมออีกบอกเพื่อหมอใส่กุ้งนี่ กุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าแกะแล้ว เปิดแก๊สว่าเป็นดอกรุ่นรุ่นอัตโนมัติอีหยังนี่ อืม
คนอีสานเขาจะเอาข้าวเหนียวใส่กะทิใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่มีนก็จะเป็นเขาฮอนๆเข่ากับฮอนๆหนึ่งไม่ไหมแล้วพี่น้องอืม พี่มีนคุยไปก่อนนะฮะน้อง
นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะตอนนี้อยู่กับแม่ครัวสาวสวยแตงโมนะคะ
อันนี้ก็มะละกออยู่ไหนไม่แดงก็ขอมะละกอนะนุสิย่ำ ฝานปักฮุงต่ำคอยไปได้อีปูมาจากตลาดเจ้าไหนจะมาขายตาลจานละสิบบาทแบบอีปูหนึ่งแม่ต่ำใส่บักฮุงต่ำใส่บักแตงปะเนาะ
ไม่ แล้วไอเนี่ยไข่มดแดงอะอยู่ในอยู่ในใบตองอะขายถูกมากเลยอะ
ใช่ไหมพี่มินเออ้
โอ
เริ่มสะดุดแล้วนะคะเครื่องห่อนหรือเปล่าพี่น้องก็สัตว์เจอกันภาคศกเดี๋ยวคอยเตรียมกับเขากับน้ำก่อนเด้อเออคอยเมื่อยแห้งโมคือเปลือยแท้ยังไม่สระผมคุณกรณ์ผู้ว่าเปลือยคุณกรณ์เหม็นเปรี้ยวกับโมอีกนะคะเดี๋ยวสมาว่าความนั้นความนี้มาเกน้อยแล้วก็ทุ่มเขาบาสานเขาบอกมาดอกนังอ้วน <laughs> สวัสดีเขมมาช้าเกินไปเราเจอกันภาคสองจ้า